สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต ใบกวักมรกตด่างชำของเรานะคะ ที่วันนั้นได้ชำ ที่ได้ลงคลิปไว้ที่ หลังใบจะมีด่างน้อยๆนะคะ ของเราอีกหนึ่งใบนะคะ ใบแรกนั้นที่ออกมาเป็นเขียวนะคะ แต่ใบนี้งอกมาอีกหนึ่งนะคะ เป็น คนละใบกันนะคะ แต่ใบนี้เราจะได้ หน่อด่างนะคะ แล้วก็ได้ด่างสองใบนะคะ แต่จะเป็นด่างน้อยนะคะ ด่างวากิว แต่ลายยังไม่ชัดนะคะ เนื่องจากใบเขายังอ่อนอยู่นะคะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งให้ใบเขียวชัดๆก่อนนะคะ จะได้เห็นลายเขาอย่างชัดเจนนะคะ ตอนนี้เราก็ มาอัปเดตให้ดูค่ะ สำหรับใบด่างน้อยเราก็สามารถได้ต้นด่างได้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะหนึ่งต้น ที่ด่างนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ตอนเล็กๆต้นเขาจะเป็นเหมือนแบบ สีจะออก ม่วงๆชมพูนะคะ ก้านเขาจะเป็นออกม่วงๆชมพูนะคะ จะไม่เขียวนะคะ หน่อจะไม่เขียว ก็เลยได้ด่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าด่างไม่ชัดเท่าไหร่ แต่จะเป็นลายกระจายทั่วใบนะคะ ลายด่างกระจายนะคะ แต่ตอนนี้ใบอ่อนอยู่ก็เลยยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็สมหวังแล้วนะคะ ตอนนี้เรามี ด่างแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็รอหน่อต่อไปอีกนะคะ ว่าเราจะได้กี่ใบนะคะ วันนี้เราก็ เดี๋ยวถ้าวันหน้าถ้าเรามี หน่อ กวักมรกตด่างที่งอกมาใหม่ เราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ